ค่อยชั่วหายได้ค่อยชั่วได้ไหม เหลือนิดเดียวนี่อีกนิดเดียว นี่ไม่เจ็บแล้ว นี่ จับ นี่ ผล ผลงานวันนี้ครับนี่ ใส่ได้หยอดได้ถึงแล้ว นี่ นี่เหลือตรงนี้เห็นไหมนี่ยังกึดกึดอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ นี่ ไม่บวมแล้ว ต้องพยายามขยี้ ไม่ถูก ทา ต้องขยัน ต้องขยันทำเองไม่มีใครเขา นี่ นวดเส้นใต้ ดึงหมดแหละ ทำ ขาก็นี่ ทำเป็นผีเสื้อ ทำท่านี้ ติดพื้นได้ไหม งอได้แล้วนี่ ตอนเป็นข้างนี้ ตอนนี้ไปล้มที่สวนพิการไปหนึ่งเดือน คนอื่นก็ยังไม่หายนะ นี่หายแล้ว ยังมีแข็งๆนิ่งๆหน่อย ต้องนวดสะกิดแล้วก็ทาเนี่ยตรงนี้ก็ต้องทาเส้นเนี่ยต้องนวดตลอด ขาก็ เดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวมันปิดกั้นอีกถ้าเห็นนิ้วเท้าทั้งหมดก็ต้องทานะ เนี่ยต้องทาต้องลูบทั้งหมดเลย มันจะหนัก มันจะหนักมันจะแบบ ตรงข้อเท้าเนี่ย มันหนักไปหมด เห็นไหมนี่ มันมีเลือด คล้ำๆมันไม่เป็นนะใส่ถุง ทายาหม่องไว้นวดไปแล้วนวดขาไปแล้ว วันนี้มาดูให้ดูผลงาน หัวเข่า เห็นไหมไม้นวด อันนี้ก็เป็นไม้ อันนี้ก็เป็นไม้ตอนที่ยกขาไม่ได้ก็มือนี่จับ พอดีขาเห็นไหม ช่วยกัน นี่ตอนนี้ก็สำหรับนวด วางมันมีเหลี่ยมมันจะกดจุด ใต้เข่าให้นี่ นะกึ๊บเลยเห็นไหมได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้เนี่ย มือนี่ก็นี่จับ นี่คือเศษไม้นะ มีประโยชน์เนี่ยไม่มีใครทำให้เรา หา ทายาหมอง อุปกรณ์นี่ นิ้วโป้งไม่ดี ก็ใช้เนี่ย เนี่ย ตรงนี้เราไม่ ใช้อันนี้เลยนวดเลยกดไปเลยครับ เห็นไหมถึงพื้นแล้ว กดคึงไปเรื่อยเลย กดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเจ็บตรงไหนกดตรงนั้นอย่าแต่อย่าคึงแรงนะ ให้เบาๆ ไม่ให้แบบ มันในนั่น คึงไปตามเราอ่ะขยี้ ขยี้แล้วดึงแล้วดัน ขยี้ขยี้แล้วก็ดันเส้นเนี่ย มันก็ลดบวมแต่อย่าทำแรง เราทำเองเรารู้ ค่อยๆหาย ดีกว่า หายเร็วแล้วก็กลับมาเป็นอีก นี่นี่ตรงนี้จากที่มันแข็งแข็งงอไม่ได้เห็นไหม นี่ นั่งคุกเข่าไหว้พระได้แล้ว นั่งพับเพียบได้แล้วเนี่ยเส้นนี้เป็นหมดเลยแข็งเนี่ยตอนนี้นิ่มแล้วเห็นไหม ก็ใช้เนี่ยนวดไปเรื่อย อุปกรณ์มีหลายอย่าง นี่ ไม้อีกนี่ นิ้วโป้งไม่ดีก็ใช้อันนี้ลูดนวดนวดไปเลย นวดไปเลย ก้นเท้า อันนี้ก็ใส่ข้างใต้ แล้วก็งอ ตอนที่แรกๆโอ้เจ็บ ทรมานเลยจ้างอ เศษไม้ทั้งนั้น อุปกรณ์ช่วย ไม่คิดมากอย่าไปคิดมาก โบราณเขาก็ใช้มาเนี่ยกะลาเนี่ย นวด นวด ขาแล้วก็ยังนวดอุ้งมือได้นะเนี่ย นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเนี่ยจับกลางไม่ได้เนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งล็อก ไปทำสวนแล้วตำน้ำพริกกลับมาตำน้ำพริกกระแทกโคนโคนนิ้วโป้งอักเสบ ไปทำพั่วไงกระแทกแล้วมา ตำน้ำพริกอีกมันก็เลยอักเสบ เป็นไงนี่จากงอไม่ได้นะอยู่อย่างนี้นะ เจ็บงออย่างนี้เจ็บก็ใช้นี่เลยนี่ กำมันทุกวันทุกวันมันเจ็บเหรอกำมัน ทายาหมองเป็นไงเป็นไงจ๊ะหายแล้ว ประสบการณ์จากนิ้วนี้ที่ใครเคยตามมาเนี่ยนิ้วล็อกอะ นวด ทั้งมือเลย นวดมายันข้อศอกนวดไปให้ทั่ว เจ็บตรงไหนนวดตรงนั้นเนี่ย ให้ดูอุปกรณ์ เอาง่ายๆหาง่ายๆอย่าไปคิดมาก เนี่ยกะลาก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าไปซื้อก็สองร้อยกว่านะจ๊ะสองร้อยห้าสิบนะเนี่ย นวดได้ทุกอย่างเราอยากจะคึงอยากจะนวดตรงไหนก็ แจกฟรีก็ไปหลายลูกแล้ว อันนี้ลูกของตัวเอง ใช้ส่วนตัว ที่สวนก็ยังมีนะ เจอลูกมะพร้าวก็จะเก็บมา ปอก ยิ่งลูกเล็กๆนะ ใครมีก็ส่งมาให้ได้นะจ๊ะ <laughs> ทำมาแจก ใครอยากได้ มันช่วยได้นะ นี่ นี่ มันกึดเนี่ย มันหาย มัน มัน ไอ้นี่แล้วให้มันขยับได้แล้วเห็นไหม ใครที่เห็นยายพิการอยู่บนรถเข็นแล้วก็คาน คานไปเยี่ยวไปขี้แล้วก็เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อยู่ที่กายภาพ อย่าทิ้งเวลา ยายทายาหม่องตลอด หลายกระปุกแล้วนะ อันนี้กระปุกสำหรับพกพาได้เล็กๆ ใช้ของแพง ก็เท่านั้น แต่อันนี้มันมีขมิ้น เราต้องการสมาน ซึมเข้ามาในนี้ ดีที่สุด แล้วก็ราคาจับต้องได้ ไม่จำเป็น ของไทยดีที่สุด Matza kl นวด บำบัด ประสบการณ์ตรงนะ นี่ก็นอน ลองแล้วก็ยกเนี่ยดังกึบเลย นี่อ่าดังกึบเลย ใครได้ยินมั่งนะจ๊ะ